ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันวันนี้เราอยู่กันในศึกท่อน้ำไทยในวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 5 กฎหมายเลข 5 ณ เวทีมวยราชดำเนิน โดยมีคุณทิติวัฒน์นะครับเป็นผู้จัดรายการในวันนี้นะครับ4ตัวนะฮะช่วงแรกเลยนะครับ ทีมพระเบรกคอมเพล็กซ์นะครับจะชกในพิกัด100 ปอนด์กับศิลาชัยดาบชานกองปราบแล้วก็คู่ที่2เพิงพลันชัยชกในพิกัด116 ปอนด์กับเพชรสวนหลวงรถยกนะครับแล้วก็คู่ที่3มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มชกในพิกัด130 ปอนด์กับเพชรดาวตังสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนคู่สุดท้ายศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโลงต้มชกในพิกัด125 ปอนด์กับเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนนะครับ4คู่เน้นๆที่เราจะวิเคราะห์ให้กันในวันนี้นะครับไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกทีมผ้าเบรกคอมเพล็กซ์นะครับชกในพิกัด100 ปอนด์กับศิลาชัยดาบชานกองปราบ นะครับคู่นี้เนี่ยประสบการณ์นี่ยังอยู่ที่ทางด้านศิลาชัย60 ไฟท์ ทีมผ้าเบรกคอมเพล็กซ์ชกล่าสุด2 เดือน 2 วันอายุ15 ปีส่วนสูง165 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมาแล้ว30 ไฟท์ ซ้อมที่พลันชัยนะครับน้ำหนักปล่อยๆ48 กิโลกรัมคุมมา3 กิโลกรัมน้ำหนักก่อนชั่งวันนี้ 100.5 ลดไป 0.5 เหลือ 100 นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงฟอร์มสดส่วนทางด้านศิลาชัยเนี่ยชกล่าสุด4 เดือน 10 วันอายุ15 ปีส่วนสูง165 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาชกมาแล้ว60 ไฟท์เป็นมวยเข่า ฝีมือนะครับนอกได้ในดีนะครับซ้อมที่สเดชพันธ์ น้ำหนักปล่อยๆ48 กิโลกรัมคุมมา3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 82-97 พิกัดวันนี้100ก่อนชั่ง 100.1 นะก็มาวิ่งมาออกกำลังกายช่วงเช้าก็ลดไปที่ 0.1 เหลือ 100 เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีปั้มตีแข็งแกร่งเหนียวแน่นหมัดศอกเสริมตลอดนะครับแก้อาวุธ วงในได้แน่นอนนะครับฝีมือเนี่ยจัดจ้านนะฮะ ราคานี่ยังกระเด้งกระดอนนะครับตอนนี้ก็เป็นทางด้าน ศิลาชัยเป็นฝ่ายต่อนะครับช่วงประมาณ 10 โมงเนี่ยก็กระเด้งไปทางด้านทีมพระเบรกคอมเพล็กซ์ ที่มีฝ่ายต่อเป็นกลับมาเป็นฝ่ายต่อเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่มากนะครับไล่ๆกันอยู่นะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ แต่ความพร้อมความสดการพัฒนาฝีมือการชกผมว่าศิลาชัยโอเคกว่านะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ย กราฟเนี่ยมันเหมือนตรงข้ามกันเลยนะครับทีมพระเบรกคอมเพล็กซ์ ได้โอกาสชนะความพร้อมความรุนแรงแข็งแกร่งกันได้เปรียบน้ำหนักนะครับส่วนทางด้านศิลาชัยเนี่ยก็ได้ประสบการณ์นะครับแรงพละกำลัง ไฟล่าสุดของทีมนะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะฮะ2ไฟติดชนะนอกทั้ง2ไฟชนะนอกยก3กับก้าลบแล้วก็ชนะนอกยก1กับสอนพิฆาต ส่วนศิลาชัยไฟล่าสุดชนะคะแนนมินโฮในมวยไทย7สีแล้วก็แพ้คะแนนให้กับอเล็กนะครับยอดยุทธมวยไทยเนี่ยใครชนะอเล็กได้เนี่ยก็สุดยอดผ่านอเล็กมาได้ก็สุดยอดเหมือนกัน นะครับแล้วก็ชนะนอกยก3กับเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่น นะครับก็คู่นี้ผมมองความเป็นมวยของทางด้านศิลาชัย ไว้ใจได้นะครับคู่นี้จะไปศิลาชัย คู่ที่2เพิงพลันชัยชกในพิกัด116 ปอนด์กับเพชรสวนหลวงรถยก เพิงพลันชัยชกล่าสุด1เดือน26 วันอายุ19 ปีส่วนสูง114 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกระบี่ชกมาแล้ว30 ไฟเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่พลันชัย น้ำหนักไปปล่อย56 กิโลกรัมคุมมา5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ116ถึง114 ปอนด์พิกัดวันนี้116ก่อนชั่ง 115.6 หรือ 115.6 เป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเข่าในเหนียว ใจเกินร้อยนะครับบอกเลยว่าแข็งแกร่งส่วนทางด้านเพชรสวนหลวงเนี่ยก็ ช่วงล่าสุด1เดือน5วันอายุ18ปีส่วนสูง119เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดขอนแก่นชกมาแล้ว50ไฟต์เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่ศิษย์สารวัตรเสือน้ำหนักไปปล่อย58กิโลกรัมคุมมา2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ95ถึง119ปอนด์พิกัดวันนี้116ก่อนชั่ง 117.7 ลดไป 1.7 เหลือ 116นะครับก็เป็นทางด้านเพิงพลันชัยเป็นฝ่ายต่อให้กับเพชรสวนหลวงรถยก เป็นมวยขวาสูงยาวจังหวะฝีมือครบเครื่องบอกเลยว่าใช้จังหวะฝีมือได้ดีได้คุ้มมากสำหรับเพชรสวนหลวงรถยก วันนี้เป็นฝ่ายรองด้วยนะครับสำหรับเพชรสวนหลวงรถยกนะฮะเป็นเพิงพลันชัยที่มีฝ่ายต่อนะครับแต่ก็ต่อห่างกันไม่มากอาจจะข้ามไปข้ามมานะครับช่วงต้นยก1ยก2นะครับการพัฒนาฝีมือการชกอยู่ในทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกนะครับโอ้โหวันนี้กราฟทำไมมาแปลกๆนะครับ ก็โอกาสชนะไปตามราคาอย่างเดียวเลยนะครับเพิงพลันชัยได้โอกาสชนะถึง 89-88% นะครับการได้เปรียบน้ำหนักแรงพละกำลังนะฮะส่วนทางด้าน เพชรสวนหลวงรถยกเนี่ยได้ความพร้อมช่วงการชกแล้วก็ประสบการณ์ความสดเท่ากันนะครับความทนทานแข็งแกร่งเท่ากัน เพชรได้ความสูงกว่าเพิงพลันชัยก็ได้เบอร์กระดูกด้วยเพชรก็ได้เบอร์กระดูกเหมือนกันวันนี้เก๋าเจอเก๋าไฟล่าสุดเพิงพลันชัยแพ้ฟาวยก3ให้กับก้องมวยไทยแพ้คะแนนให้กับยอดศิลปะ ชนะคะแนนศิลาชัยแล้วก็แพ้คะแนนยกสอง แพ้คะแนนให้กับเสงฉลามนะครับแล้วก็แพ้คะแนนนิติกรนะครับหลังจากนั้นก็เป็นฝ่ายชนะเกือบทั้งหมดนะครับส่วนด้านเพชรสนหลวงไฟล่าสุดชนะคะแนนเหนือเพชรแล้วก็ชนะนอกยก4กับใจสิงห์แพ้คะแนนให้กับรักทุกคนในแฟร์เทคแล้วก็ชนะคะแนนเลียนโดในแฟร์เทค แพ้นอกยก3กับมาเหสวนในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ คู่นี้ผมขอไปทางด้านเพชรนะฮะไม่มีอะไรเกินต้านสำหรับเพชรเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องด้วยนะฮะ ถ้าเล่นวงนอกกันเนี่ยผมบอกเลยว่าเพชรออกอาวุธได้ดีกว่าวันนี้นะครับขอจะไปทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกนะฮะ คู่ที่3มาวินกีฬาห้วยต้มนะครับก็พิกัด130 ปอนด์กับเพชรดาวตังศิษย์หลวงพี่น้ำฝน มาวินเนี่ยชกล่าสุด28 วันอายุ 26 ปีส่วนสูง 118 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดลำพูนชกมาแล้ว 80 ไฟต์เป็นมวยขวามวยบู๊ซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดเชียงใหม่น้ำหนักปล่อยๆ61 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 131 ถึง 125 ปอนด์พิกัดวันนี้ 130ก่อนชั่ง 130.2 ลดไป 0.2 เหลือ 130 เป็นมวยบู๊มวยขวา มวยฝีมือนะครับหมัดศอกคม มีความนิ่งนะบอกเลยมวยคนนี้เนี่ยมาดีแข็งแกร่ง เป็นพี่ชายของคมกิจ ส่วนทางด้านเพชรดาวตังเนี่ยชกล่าสุด1 เดือน 18 วันอายุ 21 ปีส่วนสูง 173 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดตรังชกมาแล้ว 90 ไฟต์เป็นมวยเข่ามวยบู๊ซ้อมที่อันสุขุมวิท น้ำหนักปล่อยๆ64 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 131 ถึง 132 ปอนด์พิกัดวันนี้ 130 ก่อนชั่ง 129.7 เหลือ 129.7 เป็นมวยเข่ามวยบู๊เข่าในเหนียวนะครับ มวยเดินนะฮะมวยคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับไฟล่าสุดก็ได้ชนะนอกยก 2 กับ พลเอกขุนพลนะครับก็ ออกอาการนะฮะโดนเตะขาไปนะครับเจ็บน่าจะเจ็บขาอยู่แล้วนะฮะทำให้เพชรดาวตังเห็น ช่องโหว่เลยเตะขาซ้ำไปก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ราคาเนี่ยเปิดมา มันไหลเยอะไปทางด้านมาวินสุกีฬาห้วยต้มมากกว่าแล้วก็ ของเพชรดาวตังเนี่ย ไหลลงเรื่อยๆเลยนะฮะก็เป็นราคาไม่ห่างมากนะครับจากรอง19ต่อ 11-8 นะครับก็ห่างกันยังไม่มากเท่าไหร่นะครับราคาอาจจะข้ามก็ได้นะครับถ้าฝีมือการชกเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเพชรดาวตังซึ่งเป็นรุ่นน้องแต่ความเก่าเกมบอกเลยว่ามาวินเนี่ยมาเหนือมาดีแน่นอน นะครับโอ้วันนี้กราฟทำไมถึงไปทางด้าน ตามราคาเกือบทั้งหมดนะครับน่าแปลกใจนะฮะวันนี้นะครับมาวินไฟล่าสุดชนะคะแนนแมนยูนะครับ2ไฟติดเลยในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรแล้วก็ศึก TKO เกียรติเพชรแมนยูเนี่ยก็ใจสู้เหลือล้นนะครับมาเจอกับรุ่นพี่อย่างมาวินตลอดเลยนะครับหาคู่ชกแทบจะไม่ได้เจอเมื่อไหร่เนี่ยก็เจอแต่กับรุ่นพี่นะครับสำหรับแมนยูนะครับไฟแล้วก็ TKO นะครับแพ้นอกยกหนึ่งให้กับคทาเพชรนะครับแพ้คะแนนกับพลังบุญแอสสัมปะตอง ชนะนอกยก3กับเอ็กซ่าช5พยัคฆ์นะครับส่วนทางด้านเพชรดาวตังไฟล่าสุดชนะนอกยก2กับขุนพลเอกเมืองนนท์ชนะนอกยก4กับแมนยูสิทธิ์เจนิมชนะคะแนนโกโก้แลนด์สิทธิ์หลวงปู่พิงค์ นะครับก็ยังไม่แพ้ใครสำหรับตั้งแต่ปี 2517 ถึง 2518 แต่ผมดูความเป็นมวยเก่าเกมของมาวินเนี่ยน่าจะ เอาชัยชนะเพชรดาวตังได้เสียเปรียบแค่รูปร่างเท่านั้นเบอร์กระดูกแข็งกว่าบอกเลยนะครับคู่นี้นะครับ คู่สุดท้ายศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มชกในพิกัด125 ปอนด์กับเพชรแสนแสบสจ.โต้งปาจีน ศักดิ์เล็กเนี่ยชกล่าสุด1 เดือน 1 วันอายุ 23 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ชกมาแล้ว100 ไฟต์ นะครับ ซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์น้ำหนักปล่อยๆ62 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 126 ถึง 127 ปอนด์พิกัดวันนี้ 125 ก่อนชั่ง 125.7 ลดไป 0.7 เหลือ 125 เป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพล็อกละตีเหนียวแน่นบอกเลยว่าใจเกินร้อยนะครับขยันเป็นมวยขยันมวยขยันเดิน มีหมัดมีศอกวงในให้เห็น นะครับส่วนทางด้านเพชรแสนแสบชกล่าสุด2 เดือน 10 วันอายุ 21 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีชกมาแล้ว 80 ไฟต์เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่จารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ น้ำหนักปล่อยๆ62 กิโลกรัมคุมมา 5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 125 ถึง 127 ปอนด์พิกัดวันนี้ 125 ก่อนชั่ง 124.8 หรือ 124.8 เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะขาเจาะยาง ต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันป้ายแข็งแกร่งซึ่งเจอกับดาบดำมาในวันแชมเปี้ยนชิพชกกันอยู่ไฟเดียวอยู่ยกเดียวนอกนั้นกอดกันทั้งยก <laughs> พูดเล่นนะครับแต่ก็จริงๆนะครับถ้าใครไปดูก็กอดกันเกือบทุกยกนะครับ ราคาเปิดมาให้เป็นทางด้านเพชรแสนแสบเป็นฝ่ายต่อนะฮะแล้วก็ ศักดิ์เล็กเป็นฝ่ายรองแต่รองไม่มากนะครับระวังข้ามแล้วกัน การพัฒนาฝีมือการชกก็อยู่ที่ทางด้านเพชรแสนแสบนะครับถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติต้องอย่างนี้นะฮะเนี่ยวันนี้ผมว่าศักดิ์เล็กโอเคกว่านะครับคู่นี้เนี่ยไม่กราฟไม่ตามราคาแต่3คู่แรกเนี่ยกราฟตามราคาครับน่าแปลกใจนะครับอ่านกราฟไม่ได้เนี่ยมีสิทธิ์ล้มได้เลยนะครับถ้าตามกราฟไปเรื่อยๆเนี่ย มีแต่กระเป๋าแตกนะครับ โอกาสชนะความพร้อมนะฮะประสบการณ์การได้เปรียบน้ำหนักอยู่ที่ทางด้านศักดิ์เล็กแรงพละกำลังอยู่ที่ทางด้านเพชรแสนแสบ นะครับความสดก็เพชรแสนแสบ ความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันนะครับดูรูปร่างไม่ต่างกันมากนะครับรูปร่างเนี่ยได้เบอร์เดียวกันเลยนะครับแต่ความตื้อความขยันผมว่าศักดิ์เล็กเนี่ยใจเกินร้อยกว่า ศักดิ์เล็กไฟล่าสุดชนะคะแนนลูกช้างชนะคะแนนมหาสมุทร นะครับแพ้นอกยกให้กับลูกช้าง แล้วก็แพ้คะแนนให้กับ9ล้านนะครับชนะคะแนนสิทธิชัยชนะคะแนน9ล้านชนะคะแนนนิเชาเอราวัณ ชกบ่อยมากสำหรับทางด้าน ศักดิ์เล็ก เดือนชนเดือนเลยนะครับไม่มีห่างไม่มีขาดไม่มีเกินเพชรแสนแสบก็ ไฟล่าสุดเจอกับดาบดำชนะคะแนนนะครับที่ผมบอกว่า มวย3ยกเนี่ยกอดไปแล้ว2ยกชกกันอยู่ยกเดียวนะครับแล้วก็เป็นการชนะคะแนนเอกลักษณ์ แพ้คะแนนให้กับเอกลักษณ์นะครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพแพ้คะแนนก่อนแล้วก็กลับมา ในมวยไทย5ยก The Hero Fight เนี่ยในตำนานเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะ ในพิกัด 125 ปอนด์แต่ 3 ยกทำไมถึงแพ้นะฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ยืนเต้นกันบ่อยเกินไปนะฮะแล้วก็ แพ้คะแนนกับสู้ศึก TC มวยไทยนะครับชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์ชนะคะแนนสู้ศึก TC มวยไทยนะครับก็ห่างหายไปนานปีหนึ่งเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยปี 2517 เขาชกแค่3ไฟต์ตั้งแต่ต้นปี ปลายปี2ไฟต์นะครับ แล้วก็มาชกต้นปีอีกเดือนที่2ก็คือศึกท่อน้ำไทย TKO กับศักดิ์เล็กในวันนี้นะครับแต่คู่นี้ผมขอไปทางด้านศักดิ์เล็กวันนี้มวยรองเยอะมากนะครับสำหรับผมนะฮะแต่ใครอยาก ขัดอยากสวนก็ตามสบายได้เลยนะครับพิจารณาการเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังผลสรุปในคู่แรกนะครับคู่แรกเนี่ยผมขอไปทางด้าน ศิลาชัยนะครับคู่ที่2ขอไปทางด้านเพชรสวนหลวงรถยก คู่ที่3ขอไปทางด้านมาวินรุ่นพี่เก่าเกมกว่า คู่สุดท้ายขอไปทางด้านศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้ม ฝีไม้ลายมือดีแน่นอนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ